สนับสนุนโดย ปตท สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันนอนุมาเกษตรพืชผลในรายการพลังงานวันนี้นะคะทุกวันอาทิตย์ค่ะหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีนะคะแล้วก็วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะถึงเรื่องของโรงไฟฟ้านะคะซึ่งเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานนะคะท่านผอ.วัฒนพงศ์คุโรวาทค่ะสักครู่มาสนทนากับท่านค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการพลังงานวันนี้และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากกันนะคะในขณะที่ไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดเราจะร่วมมือฝ่าวิกฤตไปด้วยกันค่ะ กลุ่มปตท.กับภารกิจสู้โควิด สิบเก้า เพื่อบุคลากรทางการแพทย์และประชาชน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นระยะเวลาต่อเนื่องแล้วก็ยังคงมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในอีกหลายพื้นที่ทั่วประเทศและทั่วโลกก็กำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่นี้ร่วมกันนะคะ นายชาญศิลป์ตรีนุชกรประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยว่านอกจากกลุ่มปตท.จะมีภารกิจในการดูแลความมั่นคงทางพลังงานโดยเฉพาะในช่วงภาวะวิกฤตไม่ให้ขาดแคลนทั้งภาคไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมและภาคขนส่งโดยมีการเตรียมพร้อมปฏิบัติตามแผนการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ Business Continuity Management เพื่อป้องกันการหยุดชะงักทางธุรกิจและไม่ทำให้ประชาชนผู้ใช้พลังงานรวมถึงคู่ค้าลูกค้าได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วกลุ่มปตท.ก็ยังขยายภารกิจเพื่อสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนในช่วงภาวะวิกฤตดังนี้ค่ะปตท.ได้มีการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนผ่านการลดราคาขายปลีก เอ็น จี วี ให้กับกลุ่มรถโดยสารสาธารณะที่มีบัตรส่วนลดในอัตรา สาม บาทต่อกิโลกรัมทำให้ราคาขายปลีกอยู่ที่ สิบจุดหกสอง บาทต่อกิโลกรัม ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นมูลค่าที่ปตท.ช่วยสนับสนุนกว่า หกร้อย ล้านบาทค่ะ และก็ยังคงราคา เอ็น จี วี สำหรับรถทั่วไปไว้ที่ราคา สิบห้าจุดสามหนึ่ง บาทต่อกิโลกรัมตั้งแต่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะปตท.ได้มีการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขของประชาชนโดยผู้บริหารและพนักงานของกลุ่มปตท.ร่วมกันบริจาคโลหิตจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ซีซี ตลอดเดือนมีนาคม มอบให้แก่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย และศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้านอกจากนั้นปตท.ยังจัดหาแอลกอฮอล์ทางการแพทย์ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ลิตร ให้แก่หน่วยงานทางการแพทย์ หลังจากที่ภาครัฐผ่อนผันมาตรการ ปตท.จึงสามารถจัดหาจากโรงผลิตแอลกอฮอล์ต้นทางได้ทันทีค่ะ โดยร่วมกับองค์การเภสัชกรรม ปรับคุณภาพสำหรับการใช้งานทางการแพทย์ และจัดหาเองส่วนหนึ่ง เพื่อส่งมอบให้กับโรงพยาบาลภายใต้กระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานภาครัฐ อาทิ วิทยาลัยแพทย์และกองทัพต่างๆ เพื่อกระจายให้แก่โรงพยาบาลและหน่วยงานในสังกัดทั่วประเทศต่อไปอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ปตท.ยังได้มีการบริจาคเงินให้แก่โรงพยาบาลศิริราช และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อนำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ยา และเวชภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสนับสนุนโรงพยาบาลรามาธิบดีในการจัดซื้อแท็บเล็ตจำนวน ห้าสิบ เครื่อง เพื่อการตรวจรักษาทางไกล telemedicine และเป็นอุปกรณ์ประกอบการดูแลรักษาผู้ป่วยในหอผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า และปตท.ยังได้ส่งมอบหน้ากากอนามัยจากผ้าจำนวน หนึ่งหมื่น ชิ้น ดูแลผู้สูงอายุ ดำเนินการโดยชมรมพลังไทยใจอาสา กลุ่มปตท.มูลนิธิพลังที่ยั่งยืน และชุมชนเครือข่าย เพื่อส่งมอบให้แก่กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อนำไปกระจายแก่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุทั้ง สิบสอง แห่งทั่วประเทศ เพื่อช่วยดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งถือเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อค่ะ ปตท.พร้อมเป็นกำลังใจให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน สานพลังใจ We Fight Together สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
อินเทอร์เน็ตทำให้ทุกอย่างง่ายแค่ปลายนิ้ว คุยง่ายขึ้น ช็อปก็ง่ายขึ้น จะทำอะไรก็ง่ายขึ้น และทำร้ายคนอื่น ง่ายขึ้น หยุดก่อการร้ายด้วยปลายนิ้ว คิดก่อนคลิกด้วยความหวังดีจากกสทช.
รายการพลังงานวันนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องพลังงาน การพัฒนาพลังงานทดแทนขึ้นมาใช้ เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติ และประชาชนคนไทยจะได้มีพลังงานใช้อย่างยั่งยืน ติดตามชมได้ทางสถานีไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันอาทิตย์ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที สนับสนุนโดย ปตท สานพลังใจ We Fight Together
ท่านผู้ชมคะรายการพลังงานวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานค่ะท่านผอ.วัฒนพงศ์คุโรวาทค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เรื่องสำคัญที่เราจะพูดคุยกันนะคะเรื่องใกล้ตัวประชาชนด้วยก็คือเรื่องของโรงไฟฟ้านะถ้าเราติดตามข่าวสารต่างๆพอพูดถึงโรงไฟฟ้าเนี่ยหลายคนจะบอก เอ๊ะเขาเห็นด้วยไหมชาวบ้านว่ายังไงกันบ้างใช่ไหมคะฉะนั้นอยากจะถามท่านผอ.นะคะว่าเอ๊ะโรงไฟฟ้าเนี่ยมันมีความจำเป็นขนาดไหนโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าที่อยู่ตามชุมชนต่างๆนะคะแล้วก็กับความคิดเห็นของชาวบ้านท่านอยากให้ความเข้าใจยังไงบ้างคะ
จริงโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับก็เป็นนโยบายของกระทรวงพลังงานในปัจจุบันนะครับที่จะ
ค่ะ
สนับสนุนตัวโรงไฟฟ้าให้กระจายตัวนะครับอยู่ตามชุมชนต่างๆนะครับโดยมีเชื้อเพลิงที่ใช้นี่ก็คือเรื่องของพลังงานหมุนเวียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวมวลเรื่องของไบโอแก๊สนะครับหรือว่าอาจจะมีเรื่องของ พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับก็จริงๆก็คือตั้งใจว่าส่วนหนึ่งก็คือภาครัฐเองก็ไม่ต้องลงทุนโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่มากนะครับช่วยช่วยช่วยลดภาระของภาครัฐแล้วก็ตัวโรงไฟฟ้าเองเนี่ยเมื่อตั้งอยู่ในพื้นที่ของชุมชนเองเนี่ยนะครับตัวชุมชนเองก็สามารถใช้ประโยชน์จากจากโรงไฟฟ้าตรงนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่มีความเหมาะสมนะครับกับขนาดของชุมชน ขนาดของชุมชน
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าโรงไฟฟ้าที่มาตั้งเนี่ยมันมันเหมาะสมกับชุมชนเรามากน้อยแค่ไหนเผื่อประชาชนชมอยู่นะเอ๊ะผอ.ของผมนี่เหมาะแค่ไหนอะครับ
ก็จริงๆก็จะมีข้อมูลนะครับเรื่องของ ศักยภาพพลังงานหมุนเวียนจริงๆก็ก็ของกระทรวงพลังงานเองนะครับก็จะมีภาพของศักยภาพพลังงานหมุนเวียนในแต่ละพื้นที่อยู่แล้วนะครับว่า
ค่ะ
พื้นที่นี้มีเรื่องของชีวมวลเท่าไหร่มีไบโอแก๊สเท่าไหร่
อืม
นะครับจริงๆตัวชุมชนเองก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าท่านอยู่ในเช่นอยู่ในภาคอีสานนะครับภาคอีสานท่านก็อาจจะมีแดดนะอันที่หนึ่งมีแดดอันที่สองมีเรื่องของชีวมวลนะครับชีวมวลที่ปลูกต่างๆอ่าใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็ท่านก็จะสามารถประมาณได้นะครับว่าว่าตรงนั้นเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีการ
ค่ะ ค่ะ อ้อยอะไรมันสำปะหลังก็ว่ากัน นะ
ออกแบบเรื่องของโรงไฟฟ้าที่ที่อาจจะมีการลงทุนนะครับวันนี้ภาครัฐเองก็พยายามบอกว่าอาจจะมีการลงทุนระหว่างรัฐนะครับเอกชนและก็ชุมชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยหากเกิดโรงไฟฟ้าชุมชนในแต่ละพื้นที่แล้วเนี่ยนะครับนอกจากท่านใช้ไฟเองแล้วนะครับบางส่วนก็อาจจะขายกลับมา
ค่ะ นี่เป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์นะครับสร้างตัวของรายได้
อ๋อ ค่ะ
รายได้ให้กับชุมชนเองด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยนะครับก็เป็นการพัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากนะครับท่านเองก็อาจจะใช้ไฟฟ้าในการพัฒนาต่อยอด
อืม
ในเรื่องของธุรกิจในพื้นที่นะครับผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้กระทรวงก็บอกว่า
ค่ะ
ธุรกิจเรื่องของห้องเย็นนะครับบางที่นะครับมีเรื่องของผลไม้ ก็อาจจะทำห้องเย็นได้ใช้ไฟจากตัวของโรงไฟฟ้าชุมชนเข้ามาได้นะครับ
อ๋อ อืมค่ะคราวนี้ในเรื่องของความปลอดภัยล่ะคะที่หลายคนอาจจะวิตกกังวลว่าเอ๊ะมันมันปลอดภัยไหมมันดีกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวในชุมชนไหมนะคะท่าน
จริงๆเรื่องของความปลอดภัยผมคิดว่าตัวตัวโรงไฟฟ้า ที่เป็นพลังงานสีเขียวนะครับพลังงานสีเขียวแล้วก็ใช้ตัววัตถุดิบในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างมีความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้าใจว่าโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยนะครับก็อาจจะมีภาครัฐเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเข้าไปร่วมลงทุนด้วย
อืม ค่ะ
นะครับวันนี้เองก็เขาจะดูเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเองเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับเรื่องการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็มีเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยนะโดยภาพรวมแล้วโรงไฟฟ้า ไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องกังวลนะครับแล้วก็แต่ว่าเป็นภาพหนึ่งที่จะอยู่ภายใต้ชุมชนนะครับในการที่จะรองรับเรื่องของการใช้ไฟฟ้าของชุมชนแล้วก็เกิดการสร้างรายได้นะครับในระยะยาวให้กับชุมชนด้วย
อืม อืม โรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยถ้าเทียบกับในต่างประเทศที่มีการพัฒนาเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเขามีการสร้างโรงไฟฟ้าชุมชนเยอะไหมถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยเราแล้วอะค่ะ
ก็จริงๆนะครับยกตัวอย่างอย่างในประเทศเยอรมันนะครับเยอรมันเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีเรื่องของ ชุมชนหรือสหกรณ์สหกรณ์การเกษตรเนี่ยนะครับเขาก็เป็นโมเดลที่ดีนะครับเราก็เคยไปดู
อืม ค่ะ
ภาพของการพัฒนาเรื่องนี้เขาก็เป็นผู้นำทางด้านนี้
อ๋อค่ะ
ครับก็คือว่าในชุมชนก็มีตัว เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับหรือว่าเรื่องของน้ำเสียต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็มาผลิตเป็นพลังงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับเขาจะรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็มีลักษณะโรงไฟฟ้าชุมชนแบบนี้แหละครับ
เยอะไหมคะ
อ่าก็เยอะนะฮะเยอะแล้วก็แล้วก็ใช้ใช้ไฟกันเองภายในนะครับแล้วก็บางส่วนก็ขายกลับให้รัฐนะครับก็นี่ก็จะเป็นภาพที่เกิดการลักษณะนี้นะครับเราก็อยากจะนำมาในกระทรวงพลังงานเองเราเห็นแล้วก็อยากจะนำมาปรับใช้กับประเทศไทยนะครับ
อ๋อ อืม อืม
ซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็สร้างเรื่องของความเข้มแข็งนะครับให้กับชุมชนและที่สำคัญคือเกิดเรื่องของการจ้างงาน
ค่ะ
นะครับการจ้างงานคนในชุมชนมีอาชีพนะครับมีรายได้ต่างๆ
อ๋อ ค่ะโรงไฟฟ้าชุมชนนี่มีความสำคัญแค่ไหนกับระบบระบบ smart grid ที่ภาครัฐเราดำเนินการอยู่ในขณะนี้คะท่าน
ก็โรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยก็อาจจะอยู่ในบางบางแห่งนะครับก็อาจจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลก็ได้นะครับหรือว่าหากไม่อยู่เนี่ยนะครับก็จะท่านก็บริหารจัดการนะครับใช้ระบบ
ค่ะ อืม
Smart Grid นะครับหากมีการพัฒนาเนี่ยท่านก็ ผลิตเองใช้เองได้นะครับบางส่วนอย่างที่ผมเรียนก็คือขายกลับ ครับขายกลับเข้ามาในระบบหลักของการไฟฟ้าแต่การขายกลับเข้ามาหากมีโรงไฟฟ้าชุมชนเยอะๆเนี่ยอย่างที่บอกคือต้องมีระบบของ
อืม ค่ะ
Smart Grid เข้ามาจัดการ
อืม
ทำให้ตัวไม่เกิดปัญหาเรื่องสายส่งนะครับไฟไหลย้อนต่างๆเนี่ยระบบ
ค่ะ
Smart Grid ก็เป็นระบบที่ทำให้ ตัวไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนะครับพลังงานสีเขียวในชุมชนเนี่ยขายกลับเข้ามาโดยไม่กระทบนะครับเรื่องของเสถียรภาพหรือความน่าเชื่อถือของโรงไฟฟ้าของการไฟฟ้านะครับ
เรียกว่าตัวโรงงานชุมชนเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งของแผน smart grid ใหญ่อย่างนั้นได้
ก็ก็เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะเทรนด์เทรนด์เทรนด์ในปัจจุบันเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับ ดี จี นะ Distributed Generation การกระจายตัวนะครับของโรงไฟฟ้าไปในพื้นที่ ทั่วๆไปหรือพื้นที่ห่างไกลนะครับโดยไม่รวมศูนย์อยู่เฉพาะส่วนตรงกลางเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาระบบ Smart Grid นะครับหรือว่าโรงไฟฟ้าชุมชนนี้ด้วยครับ
ค่ะ เรามีการประเมินผลตัวแผนเรื่อง smart grid ยังไงบ้างคะที่ภาครัฐวางเอาไว้อะค่ะท่าน
ตอนนี้อย่างที่เรียนนะครับก็คือว่าการประเมินผลตอนนี้เรามีการทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยตามแผนระยะสั้นถึงปี หกสี่ ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ในช่วงระยะสั้นที่มีการทดสอบนำร่องเนี่ยหกสามเนี่ยจะเริ่มเก็บประมวลเริ่มไปพบทางการไฟฟ้า ไปพบทางผู้ประกอบการด้วยนะครับจริงๆมีภาคเอกชนที่สนใจนะครับที่เราไปให้ความรู้ความเข้าใจเนี่ยครับเขาก็มีการพัฒนาเพื่อจะรองรับธุรกิจในอนาคตที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะครับเราก็จะมีการประมวลผลในปี
ค่ะ อืม
หกสาม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในปี หกสี่ ก็อาจจะมีการทบทวนนะครับเรื่องของแผนระยะกลางอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า
อืม
บางเทคโนโลยีอาจจะเข้ามาเร็วกว่าที่เราคิดนะครับก็จะมีการปรับอย่างไรนะครับก็จะมีการนำเสนอกระทรวงพลังงานต่อไป
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านผอ.วัฒนพงษ์อย่างยิ่งค่ะค่ะท่านผู้ชมคะช่วงนี้พบกับช่วงของกินเที่ยวทั่วไทยค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
อินเทอร์เน็ตทำให้ทุกอย่างง่ายแค่ปลายนิ้ว คุยง่ายขึ้น ช็อปก็ง่ายขึ้น จะทำอะไรก็ง่ายขึ้น และทำร้ายคนอื่น ง่ายขึ้น หยุดก่อการร้ายด้วยปลายนิ้ว คิดก่อนคลิกด้วยความหวังดีจากกสทช.
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together สวัสดีค่ะ ในช่วงพากินเที่ยวทั่วไทยวันนี้จอยจะพาไปคุยกับทายาทรุ่นที่สามของโรงแรมห้าดาว คุณหนิง หรือคุณอริสราศิวยาธร ผู้บริหารที่มีแนวความคิดว่า โรงแรมจะยั่งยืนได้ต้องใส่ใจสามเรื่องค่ะ คือพนักงาน วัตถุดิบประกอบอาหาร และการบริหารจัดการขยะ หรือ Zero Waste Management นั่นเองค่ะเชื่อหรือไม่คะว่าโรงแรม Sivatel Bangkok สามารถลดขยะที่แต่เดิมเคยมีกว่า หนึ่งหมื่น กิโลกรัมต่อเดือน แต่วันนี้สามารถลดขยะได้ถึง สี่พัน กิโลกรัมต่อเดือนแล้วค่ะ และอีกไม่นานก็คงไปถึงจุด Zero Waste Management เป็นแนวคิดที่ยึดหลักการที่ว่าขยะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ มีเป้าประสงค์ก็คือทำให้ขยะเหลือน้อยที่สุด และกำจัดที่เหลือด้วยเทคโนโลยีที่มีประสิทธิผลค่ะ โรงแรมแห่งนี้จึงปลูกพืชผักสมุนไพรลอยฟ้าเอาไว้ใช้เอง มีฟาร์มหนอนแมลงวันลายที่เลี้ยงด้วยเศษอาหาร ปรุงอาหารเช้าจากไข่ไก่ออร์แกนิก มีพนักงานที่สนิทสนมกันราวกับเป็นครอบครัว ทั้งหมดนี้มีให้เห็นอยู่ที่โรงแรมสูงเสียดฟ้าใจกลางเมืองที่หรูหราระดับห้าดาวแห่งนี้ล่ะค่ะ โรงแรมศิวาเทล ธุรกิจที่เริ่มต้นจากที่ดินเปล่าของคุณปู่ที่ซื้อเก็บเอาไว้เมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว แต่เดิมสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์ แปด ชั้น แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโรงแรม Holiday Mansion แล้วก็เมื่อเพลินจิตกลายเป็นย่านธุรกิจหรูใจกลางเมือง คุณปู่จึงตัดสินใจสร้างโรงแรมสูงกว่า สามสิบ ชั้นขึ้นมาแทนค่ะ โรงแรมที่ตั้งมั่นอยู่บนคุณธรรม ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง คำตอบของคนส่วนใหญ่อาจจะอยู่ที่ความหรูหรา ความสะดวกสบาย และการบริการที่ดีเลิศ แต่คุณหนิงเนี่ยอยากให้ศิวาเทลไปไกลกว่านั้นค่ะ จึงเน้นการปลูกจิตสำนึกที่ดีต่อพนักงานภายในและผู้เข้าพัก โดยเฉพาะในเรื่องของสำนึกรักสิ่งแวดล้อม ซึ่งครอบครัวของเธอใส่ใจมาเป็นอันดับต้นๆ หลักฐานก็คือรางวัล Green Leaf Certification การสานต่อเจตนารมณ์การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนี้นะคะ เธอต้องการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความใส่ใจรักสิ่งแวดล้อม ลงในจิตใจของทุกคนในโรงแรมนี้ค่ะ เริ่มต้นจากเรื่องของขยะ เธอคาดหวังไว้ว่าจะลดให้ได้ไปจนถึงวันที่ไม่ผลิตขยะอะไรออกมาเลย โดยการใช้หลักคิดเศรษฐกิจพอเพียง พอประมาณได้ด้วยการรู้จักตน ซึ่งโครงการพอแล้วดี The Creator หลักสูตรสำหรับผู้ประกอบการได้สร้างสรรค์ให้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้อย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการกลับมาสำรวจธุรกิจและค้นหาตัวตน การจะเป็น Sustainable Boutique Hotel จะต้องใส่ใจในความยั่งยืนค่ะ และด้วยความรักธรรมชาติของตระกูลศิวยาธรและโรงแรมแห่งนี้มีขนาดพอดี จึงเหมาะที่จะใช้วิธีการจัดการขยะแบบชาวบ้านได้ดีค่ะ คุณหนิงกล่าวว่าเราตั้งใจจะทำโรงแรมแห่งนี้ให้เป็นโรงแรมแห่งความสุขอย่างสมดุล และการแบ่งปันอย่างยั่งยืน จากตัวพนักงานไปจนถึงลูกค้าที่เข้าพัก ไม่เป็นแค่ความสุขของตัวเองนะคะ แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการมีส่วนช่วยเหลือสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม โรงแรมศิวาเทลสั่งไข่ออร์แกนิกมาจาก ซี เอ็ม เค Farm จังหวัดลพบุรี และที่แทนคุณออร์แกนิกฟาร์มจังหวัดนครปฐมค่ะ เมล็ดกาแฟมาจากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ข้าวจากเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ ผลิตภัณฑ์นมเนยจากฟาร์มเดรี่โฮม และผักผลไม้จากไร่รื่นรมที่ปลูกฟักทองรสชาติหวาน ผักเคลคุณภาพดี และมะเขือเทศสดใหม่ที่สุด วัตถุดิบสดๆเหล่านี้นำมาปรุงเป็นเมนูอะไรบ้างไปดูกันค่ะ คุณหนิงเล่าให้ฟังนะคะ ว่าตอนแรกก็คิดจะใช้เรื่องวัตถุดิบท้องถิ่นอยู่แล้วค่ะ อาจารย์ดรศิริกุล เลากยกุล ผู้ก่อตั้งและเทรนเนอร์ของโครงการพอแล้วดี The Creator บอกให้มองให้มากกว่านั้นค่ะ มันไม่ใช่แค่ใช้ฟาร์มเหล่านี้ที่เป็นซัพพลายเออร์เพียงอย่างเดียว แต่ต้องมองไปว่าโรงแรมช่วยเหลือสนับสนุนพวกเขาด้านใดได้อีกบ้าง และจะช่วยทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นได้อย่างไร อย่างเช่นการช่วยพัฒนาฟาร์ม การให้ความรู้ หรือให้วัตถุดิบอื่นๆกลับคืนค่ะ การร่วมมือกับฟาร์ม เช่น การนำขยะเศษอาหารมาใช้เป็นอาหารเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย แล้วก็ส่งกลับไปที่ฟาร์ม เป็นโปรตีนให้ไก่กิน ทำให้วงจรอาหารของโรงแรมครบสมบูรณ์ค่ะ การทำสวนเล็กๆอยู่บนชั้น ยี่สิบแปด ของโรงแรม ในสวนปลูกพืชผักนานาชนิด อย่างเช่นต้นหม่อน ใบโหระพา ต้นไชยา ต้นมิ้น ที่ส่งกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณ คุณหนิงมั่นใจนะคะ ที่สวนขนาดย่อมแห่งนี้ จะออกผลผลิต แล้วก็นำเอาไปใช้ปรุงอาหารในโรงแรมได้มากพอทีเดียวเลยล่ะค่ะซีวาเทลไม่ใช่แค่ชื่อเรียกของที่พักนะคะ แต่เป็นการรวมตัวกันของคนที่เป็นฐานรากของครอบครัวดี ที่ทุกคนเลือกมาอยู่ที่นี่ และในบางครั้งก็ใช้ชีวิตที่โรงแรมมากกว่าอยู่ที่บ้านอีกค่ะ และเมื่อเป็นเช่นนั้นคุณหนิงจึงยกความสุขของครอบครัวใหญ่นี้เป็นสำคัญ จึงเป็นที่มาของโครงการ Happy Workplace เพื่อขับเคลื่อนวัฒนธรรมองค์กรของโรงแรม พนักงานจะร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ เช่นใส่บาตรร่วมกัน จัดปาร์ตี้วันเกิด จัดทริปต่างๆ ส่วนกิจกรรมยอดฮิตของที่นี่ก็คือการทำธนาคารขยะค่ะ เขาจะเปิดให้พนักงานทุกคนนำขยะจากบ้านมาขาย แล้วก็ให้ความรู้เรื่องของการคัดแยกขยะเพื่อเพิ่มมูลค่า เป็นการช่วยปลูกฝังพนักงานให้เกิดจิตสำนึก รักสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วยนะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับแก่นหลักของโรงแรมค่ะซีวาเทล โฮเทลแบงคอกตั้งอยู่ที่ ห้าสิบสาม ถนนวิทยุ แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพ สำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 นะคะ สำหรับท่านที่ต้องการความสะดวก ที่ห้องอาหารเขาก็มีบริการ ไลน์ แมน และ Grab Food จัดส่งอาหารส่งตรงถึงที่บ้านคุณด้วยค่ะ ไปค้นหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ
คุณผู้ชมคะ ร้านคาเฟ่จาแดงเนี่ยเขาบอกได้หมดนะคะว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างที่อยู่บนโต๊ะอาหารและอยู่ในจานมาจากไหน หมูไก่ปลา ข้าว พืชผักมีที่มาที่ไปหมดเลย ทำไมถึงเลือกคอนเซปต์อาหารออร์แกนิกแบบนี้ล่ะคะคุณหญิง
ค่ะ ก็คือจริงๆต้องบอกว่า เราเริ่มจากเอ่อเราอยากให้ ลูกค้าที่มาได้ทานอาหารที่ร้านนะคะได้ทานอาหารที่ทำจากวัตถุดิบที่มั่นใจได้ว่าปลอดปลอดจากสารเคมีอันตรายตกค้างนะคะ
อืม ค่ะเพราะเดี๋ยวนี้มีแต่คนป่วยเนาะ
เพราะว่าเรามองว่ามัน ใช่มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าที่เราป่วยทุกวันนี้ก็เพราะว่าอาหารนี่แหละอย่างบางคนมีการแพ้อาหารเนี่ยแต่จริงๆไปทดลองดูถ้าเกิดว่าเอ้ยทานนมปกติแต่เปลี่ยนไปทานนมออร์แกนิกอ้าวไม่แพ้หรือว่าบางคนอาจจะแพ้ไข่แต่ถ้าลองเปลี่ยนไปทานไข่ออร์แกนิกอ้าวไม่แพ้เพราะจริงๆมันก็มีหลายๆกรณีจากคนเรียกว่าเป็นคนรอบๆตัวเป็นเพื่อนๆที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่หนิงมองว่าเฮ้ยแปลว่าทุกวันนี้อาหารมันน่าจะมีเคมีปนเปื้อนแล้วแหละที่มาส่งผลกับสุขภาพของเราก็นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
พอแต่ที่มากไปกว่านั้นเนี่ยพอทีมหนิงกับทีมเชฟเนี่ยลงฟาร์มไปเพื่อทำความรู้จักกับพี่น้องเกษตรกรแต่ละท่านเนี่ยเราก็สิ่งที่เราเรียนรู้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของชีวิตของเกษตรกรเบื้องหลังวัตถุดิบ
โอ
แต่ละอย่างค่ะซึ่งก็การที่จะต้องทำงานในวิถีอินทรีย์วิถีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ใช้สารเคมีจริงๆก็มีความยากลำบากในการเปลี่ยนผ่าน
้ ค่ะ เขาที่ก็บอกอาหารเป็นยาเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ ค่ะ
เอ่อจานนี้หมูสามชั้นนะคะแต่ทำไมเขากลายเป็นอาหารที่พิเศษได้เพราะกรรมวิธีในการเลี้ยงนั่นเอง
ใช่ค่ะเพราะว่าหมูอันนี้เราใช้เป็นหมูหลุมนะคะของพี่สุพจน์จีพอกฟาร์มจากอำเภอดอนแร่จังหวัดราชบุรี
อยู่แถวๆนี้
ใช
โอ่
ค่ะ
้
เพราะว่าหมูหลุมนี่ก็เป็นหมูที่เรียกว่าเลี้ยงตามในวิถีภูมิปัญญาดั้งเดิมของของคนไทยเรานะคะแล้วก็เป็นหมูที่มีไขมันน้อยกว่าหมูปกติค่ะ
ค่ะ ค่ะ และจานไกลๆนั้นล่ะคะ
จานไกลๆนี้เป็นตัวเนื้อฮิมาวารินะคะตัวนี้เรียกว่าเป็นเนื้อ limited edition มากๆเพราะว่าเป็น วัวที่เลี้ยงที่ปากช่องแต่ว่าเลี้ยงด้วยสูตรอาหารของญี่ปุ่นฮิมาวาริเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าดอกทานตะวันก็คือในส่วนผสมหลักของอาหารของวัวน้องวัวเนี่ยก็จะเป็นเมล็ดดอกทานตะวันเพราะฉะนั้นใน้ตัวเนื้อเนี่ยจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกทานตะวันแล้วก็เป็นเนื้อที่มีไขมันน้อยนะคะแล้วก็กินได้ไม่เลี่ยนก็จะมี
อืม โอ ค่ะ ว้าว
texture ผสมผสานระหว่างวากิวกับแองกัสค่ะ
คุณหนิงจิ้มมาหนึ่งชิ้นเลย
ได้เลยค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมคะ จอยกำลังจะได้ทานเนื้อฮิมาวริ เดี๋ยวนะดมก่อน
นี่ค่ะอันนี้หนิงมีให้เลือก
เออมันหอมแบบ
ใช่
หอมแบบหอมแบบกลิ่นอะไรนะ
เขาจะบอกว่าอืมทานแล้วมันจะบางคนก็จะบอกมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกทานตะวัน
ทานตะวัน อืม เนื้อไอไขมันแตกต่างจากที่จอยเคยเห็นนะ
ใช่ค่ะ
ทานเลยนะคะขออนุญาตนะคะคุณผู้ชม
ได้ค่ะ อันนี้ลองทานเปล่าๆดูก่อนนะคะ
อืม อันนี้ไม่มีใครจ้างนะคะ มันอร่อยอ่ะมาก
ใช่ค่ะ
มาก มาก <laughs> โอเคไว้ตรงนี้ก่อน
ไว้ตรงนั้นก่อนได้ค่ะ อันนี้ก็เป็น
จอยจอยแวะมาที่เนี่ย
อืม
จอยขอโม้หน่อย
ได้ค่ะ
เพราะมาตามข้าวผัดปูค่ะจานแรกที่เคยมาทานที่เนี่ยคือสั่งอันนั้นแล้วจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังจานนั้นอยู่อธิบายความพิเศษของข้าวผัดปูค่ะ
ก็จริงๆในจานนี้ค่ะคือจริงๆเราอยากบอกเล่าเรื่องราวของอาหารเนี้ยให้กับลูกค้าได้เข้าใจจากวัตถุดิบง่ายๆอย่างจานนี้เป็นอินทรีย์และคือข้าวเนี่ยเป็นข้าวหอมมะลินะคะ
อืม ค่ะ
จากอของพี่กัญญากลุ่มเกษตรอินทรีย์ทัพไทยที่จังหวัดสุรินทร์
อืม
ปูนี่เป็นเนื้อปูก้อนทะเลชุมพรนะคะไข่ก็เป็นไข่อินทรีย์ของพี่อำนาจแทนคุณออร์แกนิกฟาร์มจากนครปฐมแล้วก็ในนั้น้เราก็มีใส่ไข่ปูเข้าไปด้วยนะคะ
ค่ะ โอ ค่ะ
ก็เพียงเท่านี้ค่ะในจานนี้มันก็สดใหม่แล้วค่ะ
โอ้โห อร่อยมากคุณผู้ชมต้องแวะมาเองนะคะ
ในการที่เรา ตั้งใจที่จะทำโรงแรมให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะเรามองว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็จริงๆในโรงแรมเนี่ยเรามีการเข้าโครงร่วมโครงการแล้วเราได้รางวัลนะคะ Green Hotel หรือว่ารางวัลของตัว
ค่ะ
Green Leaf เองเนี่ยในการทำงานเราจะต้องมีการคัดแยกแล้วก็ชั่งน้ำหนักขยะเราก็ค้นพบว่าพอเราชั่งออกมาเราค้นพบว่าโอ้น่าตกใจมากเลยที่โรงแรมของเราในแต่ละเดือนเนี่ยผลิตขยะนะคะมากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะคะก็เราก็เลยมามองว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างที่เราจะสามารถบริหารจัดการเพื่อลดขยะของโรงแรมลงก็เรียกว่าเป็นความพยายามอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาสามปีที่ผ่านมาแล้วก็ทุกวันนี้เราก็เหลือขยะปริมาณขยะเฉลี่ยของโรงแรมประมาณเดือนละ
โอ้
สี่พัน กิโล
จากหมื่นสอง
ใช่
เหลือสี่พันกว่า
ใช่ค่ะ
นี่คือความมุ่งมั่นมากๆที่จะต้อง
ใช่ค่ะ
จะต้องทำให้ทุกๆท่านนะคะที่
ใช่ค่ะ
จะเป็นพนักงานจะเป็นแขกที่มาพักหรือใครก็ตามเข้าใจประเด็นนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆก็ปีนี้เราก็มีความตั้งใจจะลดเพิ่มไปกว่านั้นก็คือเป็นเรื่องของกลุ่มของ Food Waste
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วยังมีโปรเจกต์ต่อๆไปอีกนะคะ
เรามี
ตลาด
อ่าเรามีเรามีตลาด Green Market ตลาดธรรมชาติคืนชีวิตนะคะทุกสัปดาห์แรกของเดือนก็จะจัดวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ในงานก็จะมี
อ่า
เป็นพี่ๆน้องๆเกษตรกรที่นำผักผลไม้ไข่ไก่มาขายนะคะจากฟาร์มแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มของสินค้าแล้วก็เครื่องแต่งกายที่ผลิตด้วยกระบวนการธรรมชาติแล้วก็เป็นมิตรของกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
โอ้ยดีจังเลยค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะโรงแรมซิวาเทลตรงแยกเพลินจิตตัดกับถนนวิทยุนะคะมาง่ายมากสะดวกมากแล้วก็อย่ามามามาช่วยกันอุดหนุนสินค้าจากพี่ๆเกษตรกรอินทรีย์ที่มาจากทั่วประเทศค่ะนี่คือพลังงานวันนี้ในช่วงพากินเที่ยวทั่วไทยเดี๋ยวจะขออนุญาตชิมอาหารก่อนเนาะแล้วตอนต่อไปอย่าลืมกลับมาติดตามที่นี่นะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง พบกันตอน หกนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้สวัสดีค่ะ